สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่1บาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้น จะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคา1บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับกับทิชชู่ราคา1บาทนะครับขอบอกกันนะจ๊ะว่า เขาเขียนนะครับว่าเป็นลายแกะน้อยนะจ๊ะแต่พี่อั้นดูดินี่พี่อั้นว่าหมาน้อยมากกว่านะครับดังนั้นพี่อั้นจะเรียกนี้นะครับว่า ทิชชู่ลายหมาน้อยนะครับเนี่ยครับเนี่ยมันหมาน้อยเนี่ยมันไม่ใช่แกะนะ <laughs> แต่ว่าที่เขาเขียนนะครับเป็นแกะแต่ไม่เป็นไรจ้ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับผลิตที่ Make in China นะครับแล้วก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามาตรฐานของประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีทิชชู่อยู่2เกรดนะครับก็คือ20808ใช้กับร่างกายเราได้กับ20810นะครับใช้กับภายนอกร่างกายนะครับที่ไม่ใช่ร่างกายมนุษย์ตัวนี้อยู่ที่เกรด20808ดังนั้นก็โดนร่างกายเราได้นะจ๊ะซื้อทิชชู่จากจีน1ราคา1บาทอย่าลืมดูนะครับเนี่ยมันจะมีเขียนว่า20808หรือ20810ถ้า808ใช้กับร่างกายเราได้ครับตรงนี้นะครับเขาเขียนเลยนะครับว่าเป็นกระดาษเช็ดหน้าพรีเมียมนะครับแล้วเราได้จำนวนมานะจ๊ะ240แผ่นมาแกะกันเลยจ้ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ โอเค นะครับ ก็ได้ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับของแต่ว่ามันได้แผ่นใหญ่ขึ้นไง นะครับทั่วไปก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่นะครับแต่ว่านะครับตามมาตรฐานจีนนั่นแหละ <laughs> ดึงแรงๆหน่อยมันก็จะขาดนะจ๊ะก็โอเคถือว่าพอได้อยู่จ้ะเนี่ยดึงแรงๆก็จะขาดถ้าเกิดทั่วไปนะครับขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นกล่องเล็กนะก็จะขนาดนี้อันนี้ก็แบบเป็นกล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็จะแนวกว้างขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะพี่อันก็ใช้ทิชชู่จีนมาหลายอันนะครับเขาบอกกันหน่อยครับว่า คุณภาพก็คล้ายๆกับบางยี่ห้อนะครับก็ของจีนราคา1บาทเกรดมันก็พอๆกันแหละเพียงแต่ว่าเขาทำให้มันใหญ่ขึ้นมาเฉยนะครับความจริงไอ้เนี่ยอย่างนี้ก็มีอยู่นะที่เป็นลายดอกไม้อะนะครับแต่ว่าอยู่ข้างล่างแล้วก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกรดได้ตามมาตรฐานนะครับแล้วเจอนะครับทิชชู่อย่างเงี้ยครับในร้านที่พวกที่เขาเรียกอะไร ก๋วยเตี๋ยวนะครับเหลือข้าวราดแกงจานละ30นะครับเขาก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับที่เกรดประมาณขนาดนี้นะครับเขาก็คงจะไม่ใช้สกอตเอ็กต้านะครับอันละ29บาทนะครับหรือ25บาทนะครับเพราะว่าของก็ตามราคานะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะเทียบกับราคา1บาทก็ถือว่าให้ผ่านนะครับก็มันก็เกรดพอๆกันแหละครับก็แต่ว่ามันได้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงไงเห็นไหม เพราะว่ามันเป็นกล่องใหญ่โอเคครับก็ถือว่าผ่านอยู่ครับกับของตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้จ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวใครสนใจเลื่อนทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับและก็ซื้อฐานช่วงโปรโมชั่นราคา1บาทด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ของราคา1บาทมันแป๊บเดียวนะครับมันไม่ได้อยู่นานนะครับเมื่อก่อนมันอยู่นานๆนะครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ